โอ้โหจากเท่าไหร่นะ80เป็น107 110โอ้โหขึ้นมาเยอะมากครับ แล้วเท่กว่าเดิมด้วยดูชุด โอ้โหชุดม่วงนะครับ ว้าวอย่างเท่นะครับอ่ะเดี๋ยวใส่หมวกโชว์ด้วยเอา นี่โอ้โห เป็นราชาสีม่วงแล้ว 28% ครับ โอ้ย แตก
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
ขอแนะนำนะครับร้าน Elasticshop ร้านเติมเกมออนไลน์ราคาถูกนะครับบอกเลยนะครับว่าบริการดีทันใจปลอดภัย 100% นะครับไม่ว่าจะ Pay to Win หรือ Pay to Fin ก็เติมได้หมดนะครับสามารถทักได้ทั้งในแฟนเพจและก็ LINE แอดนะครับและอย่าลืมบอกว่ามาจาก RLeng GiMiNG ด้วยนะครับ เอาละครับสวัสดีครับพบกับผม RLeng GiMiNG นะครับวันนี้นะฮะเราอยู่ในเกม Moonlight Scatter Dark Gamer ชื่อยาว <laughs> นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะฮะวิธีการพัฒนาตัวละครหรือว่าการพัฒนาทำให้เราเก่งขึ้นนะฮะ นะครับพร้อมถึงเวลาแล้ว เราตีมอนไม่ตายแล้วนะครับ คือเกมนี้มันเป็นเกมแนวตีมอนใน map เนาะนะฮะปล่อยฟาร์มได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยคือถ้าเราตีไม่ตายก็เราก็จะไปต่อแบบยากลำบากและเล่นนานมากนะฮะโอเควันนี้ผมจะมาพัฒนาตัวละครนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มมาดูเซตของกันเลยดีกว่านะฮะ ก็ ผมจะพูดในเรื่องของตัว status ของตัวเกมนี้ไปด้วยเนาะในการพัฒนาตัวละครนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำอุปกรณ์นะครับเพื่อ อัพ status ให้กับตัวละครของเรานี่แหละเนาะเพราะอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนาะจะมี status บวกให้เราเก่งขึ้นไม่เหมือนกันแต่ละชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวละครตัวเนี้ยนะครับที่เป็น scatter เนาะหรือว่าสาย assassin เนี่ยนะครับเขาใช้ stat อะไรบ้างนะเรามาดูกัน ก็ stat หลักๆของเขานะครับในการอัพเนี่ยนะครับที่นิยมกันก็จะเป็น strength กับ luck เนาะเนี่ย strength อันนี้เนาะอันบนนะครับแล้วก็ luck อันข้างล่าง ซึ่งสอง stat เนี้ยนะครับเวลาบวกเนี่ยมันจะบวกให้ ผลที่ได้มันต่างกันเนาะนะครับอย่างถ้าเป็น strength นะครับอัพไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันจะบวก ATK นะครับหรือพลังโจมตีแล้วก็ค่าความแม่นยำนะครับแล้วก็ถ้าอัพไปถ้าจำไม่ได้3 stat หรือ2 stat นี่แหละจะบวกค่า critical rate หรือโอกาสการติดครินะฮะแล้วก็อีกค่าหนึ่งนะครับก็จะเป็นค่า luck ค่า luck เนี่ยนะครับหลักๆแล้วจะเป็นการหลบหลีกนะครับ แต้มในการแบบว่าหลบหลีกทำให้ศัตรูเนี่ยตีเราเนี่ยพลาดบ่อยเนาะตีมิดตีมิดตีไม่โดนนะครับแทงมาหลบซ้ายแทงมาหลบขวา ประมาณนั้นเนาะแต่ว่าถ้าอัพไปเรื่อยๆก็บวกค่า crit rate เหมือนกัน นะครับแต่ว่าหลักๆแล้วช่วงนี้นะครับผมจะเน้นไปที่ strength ก่อนเพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าภาคเนี้ยนะครับเขานิยมเล่นหลบกันหรือเปล่านะฮะ เพราะมันยังอยู่ช่วงต้นเกมด้วยแล้วเกมนี้ไม่อัพไปแล้วไม่สามารถรีได้ด้วยนะผมก็เลยเอา damage ไว้ก่อนนะครับโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับค่าก็คือผมจะเล่นสายโจมตีแรงนะครับแล้วก็นะฮะยังไม่เล่นสายหลบนะครับแล้วก็จะไปทำของนี่แหละนะครับ ในตัวนี้เล่นสายฟรี 100% เนาะนะครับบางของบางชิ้นอาจจะต้อง ทำ นะฮะโดยที่อาจจะไม่ได้แบบของดีที่สุดนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูดีกว่าของที่เราจะ craft นะครับมาดูนี่เลยนะฮะ ผมควรเพิ่มไอคอนนิดนึง เนี่ยโอเค มาแล้วนะครับก็มาดูกัน มาดูของที่จะ craft นะครับนะครับก่อนหน้านี้เคย craft ใน stream ไปแล้วแต่ craft ผิดชิ้น ของเนี้ยเวลาอันนี้หน้า craft เราสามารถ craft ของอาชีพอื่นก็ได้นะครับเวลาจิ้มก็ดูดีๆนะครับโอเคนะครับที่ผมดูเนาะเริ่มต้นมาเนี่ยจะเป็นอาวุธนะครับพอเราใช้มีดสั้น1อันนะฮะก็ดู stat แล้วจากที่จะใช้ ถ้าสายเติมเนี่ยเติมแพ็ค starter นะครับมันจะได้ชิ้นนี้มาเนาะนะครับซึ่งบวก HP Regen เอ้ย MP Regen นั่นก็คือเหมือนคล้ายๆ mana การรี mana เนาะทำให้เราแบบ skill ได้เยอะนะครับ แต่อย่างตอนนี้ผมสายฟรีไอตัวค่า MP Regen เนี่ยผมจะน้อยนะครับทำให้ผมใช้หลาย skill ไม่ได้ผมก็จะเปลี่ยนมาเล่นสายตีธรรมดานะครับนั่นก็คือนี่เลยนะครับชิ้นนี้ที่บวกค่า crit rate แล้วก็ Attack Speed นะฮะและทีนี้นะครับในการ craft เนี่ยเรามันก็จะใช้อุปกรณ์เนาะ นะครับซึ่งผมอันเนี้ยชิ้นเนี้ยเราต้องไปหา drop จาก การที่เราไป drop อาวุธอุปกรณ์แล้วก็มาย่อยนะครับเพื่อเอาเศษชิ้นส่วนเนี้ยหรือตัวเนี้ยนะครับในการมา craft เนาะ นะครับถ้าเราไม่มีเราคงต้องไปซื้อนะฮะโอเคต่อมาอีกชิ้นหนึ่งอันเนี้ยเราต้องไปขุดเองหรือไปซื้อก็ได้นะครับของบางชิ้นในนี้นะบางอย่างผมอาจจะซื้อนะ สายฟรี 100% ไปซื้อได้ด้วยหรอนะครับเกมนี้ดีอย่างนึงครับมันเป็นตลาดกลางนะครับ 100% นะครับ ขายกันแพงมากเลยอ่ะ15 ชิ้นตกชิ้นละบาทนะ ถูกกว่านั้นด้วย เราจะซื้อนะครับเพราะว่าผมมองว่า เกมนี้น่าจะมี auto ไม่แน่ใจว่ามี auto farm เก็บของหรือเปล่าไหมโปรแกรมโกงอะนะแต่ว่าความจริงแล้ว ถ้าระบบทั่วไปไม่มีเนาะแต่ผมมองว่าเราเอาเวลาไปเก็บเอาไปปล่อย bot ฟาร์ม monster ดีกว่านะครับโอเคงั้นบางอย่างผมจะซื้อนะครับ ซึ่งผมมีปีกอยู่ประมาณ690อ่ะเดี๋ยวไปดูต่อว่าเราจะ craft อันไหนบ้างเดี๋ยวเราต้องคำนวณนะครับว่ามันพอไหมกับปีกที่เรามีเนาะ เมื่อกี้มีดไปแล้วนะครับผมจะทำชิ้นนี้เนาะส่วนอันนี้มีขายไหมผมว่าไม่พอมี28ชิ้นนะครับ รู้สึกอันนี้ขายชิ้นละบาทเหมือนกันอุ้ยชิ้นละ2หรอแพงกว่านะ อันนี้มีสิทธิ์ ตึงๆนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องทำนะ เดี๋ยวผมจะไปเก็บดิ ความจริงเก็บก็ใช้เวลานานเลยล่ะนะครับ อ๋อผมอาจจะไปเก็บแร่เองนะแต่ว่าไอ้ของที่ต้องย่อยมาจากอุปกรณ์ผมว่าต้องซื้อเนาะเพราะว่า เราคงไม่ไป drop ได้ง่ายๆนะครับเกมนี้มันคือต้องปล่อยบอทนานมากโอเค งั้น เดี๋ยวเราเริ่มทำอาวุธก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อกี้อาวุธไปแล้วชุด หมวกผมจะทำอันนี้นะฮะ ไฟเบอร์เก็บได้เห็นไหมเนี่ยมันต้อง อันนี้ต้องซื้อแหละ นะครับซึ่งราคาก็ดีอยู่พอสมควรเลย ชิ้นนี้นะครับผมก็จะเล่นเป็น คือถ้าสายเติมก็จะได้ชิ้นนี้ไปบวก HP Regen อีกแล้ว MP Regen อีกแล้วนะครับเราจะเล่นสาย crit rate นะครับก็คือตัวนี้นั่นเอง มันจะมีหมวกแม่นยำกับหมวกคินะฮะ ผมจะทำนี้ ต่อมาเป็นชุด นี่อันนี้สายเติมก็จะมีบวก HP แก MP แก้วนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นอันนี้ฮะอันนี้เราจะได้ค่าหลบหลีกครับชุดนี้นะครับส่วนนี้เป็นค่าฮิวเลือดนะฮะจะทำให้เราถึกผมเอาขอเป็นหลบหลีกแล้วกัน นะครับชุดเนาะต่อมาถุงมือนะครับถุงมือนะครับ อันนี้จะบวก Attack Skill นะครับเพิ่มพลังโจมตีของ skill แต่ว่าผมจะเล่นสายตีธรรมดางั้นขอมาเป็นชิ้นนี้นะครับโจมตีเร็วนะอีกชิ้นหนึ่งถ้าสายเสริมก็บวก MP นะครับ MP ต่อมาผ้าคลุมนะฮะผ้าคลุมเราเอาเป็น crit rate ครับ crit rate นะฮะส่วนของเติมก็ ความจริงเราก็ทำเองได้แต่ว่าต้องไปหาชิ้นนี้มานะบวก MP เหมือนเดิมนะครับแต่เราทำชิ้นนี้ฮะ นะครับก็อันนี้คือในส่วนของชุดนะครับเรามาดูประดับกันบ้างประดับเนี่ยบางชิ้นผมอาจจะยังไม่ทำนะครับ อย่างตั้งหูเนี่ยตรงหูตั้งหูตั้งหู นะฮะเนี่ยอันนี้ใช้อันเดียวนะครับอันนี้ก็อาจจะทำนะชิ้นนี้นะครับ อันนี้มีค่าหลบหลีกด้วยเนาะต่อไป แหวนที่ใส่สองข้างแหวนนี่มีบวก damage skill กับตัว attack speed ผมจะเอา attack speed นะครับ ส่วนของเติมไม่มีนะครับ อุ้ย ต่อไป อันนี้สร้อยนะครับ สร้อยเนี่ยผมก็อยากทำอยู่นะบวก move speed move speed เหรอ attack skill ด้วยตอนนี้ผมใช้สร้อยอะไรอยู่นะ โอ้ผมว่าใช้แค่อันเดิมดีกว่าสร้อยผมจะยังไม่ทำนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มทำดีกว่า ครับของบางอย่างผมจะไป craft เอง drop เองนะครับก็เดี๋ยวผมจะกอคลิปไปให้ เริ่มทำอะไรที่ทำได้ก่อนอาวุธเลย อาวุธอาจจะไม่ craft อีกแล้วอาวุธนะครับ ต้องไม่เอานี้อาจจะไป craft นะครับ ไป drop
ช่วงเวลาในการ <laughs> ทำของทำแบบเขาเรียกอะไรอาชีพขุดแร่นะ ไปนะครับเดี๋ยวจะถือแตงโมไปแทงใครดี <laughs> ไอ้แสบไอ้แสบ เจอแล้ว ชิ้นที่หนึ่ง แต่ก็ดีนะมันทำให้ตลาดมันแบบว่ามีราคามีมูลค่าของสินค้าในตลาด อุ้ยหายากว่ะต้องขยายจอ คนจะไม่ค่อยมาขุดกันนะครับ จะมี auto นะขุดแร่ไปแล้วเก็บแร่ครับ ตอนนี้เรามีอยู่เราใช้แค่20นะ แล้วก็ครบแล้วนี่ เราคราฟเลย ไปครับเดี๋ยวต้องไปเก็บอย่างอื่นอีกไฟเบอร์ใช้เยอะมาก คนต้องเยอะแน่ๆโอ้ตังค์ก็ต้องใช้นะโอ้ลืมไปเลยนะครับ คือปัจจุบันเราก็ใช้สีเขียวอยู่นะจริงต้องทำหลายอันเดี๋ยวเราทำอันเดียวก่อนแล้วก็ เจ้าตัวนี้ อันนี้เราจะไปซื้อนะครับ เพราะนี้เราไม่สามารถแบบไปคราฟเองได้ อันนี้ถูกมาก25 20 25ใช้เยอะนะ ถูกเนี่ย เดี๋ยวเจ๊งเดี๋ยวเจ๊ง ซื้อของถูกแล้ว เจ๊งบีบี มี80เช็คก่อนว่าถูกเปล่าเดี๋ยวผิดนะฮะเลย โอเคพอที่เหลือไปเก็บไฟเบอร์ครับไฟเบอร์น่าจะแพงกว่าใช้ราคานะครับ อันอุ้ยจริงเนี่ย อันละ2เหรอโอ้แพงแพงแพงเดี๋ยวไปเก็บเองครับ ที่นี่มีไหม โอเคที่นี่ก็มี นะครับเก็บไฟเบอร์ครับ fiber optic ไม่ใช่นั่นมันเน็ต อยู่ไหนนะ นี่เปล่า เจ้าย่านี่ต้องมีไฟเบอร์ มา1ชิ้นนะครับเราใช้ทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวอันนี้น่าจะใช้เยอะ นี่ เอาวงก่อน เจอนู้นละ คือเป็นเกมที่แบบว่าต้องค่อยๆเล่นนะครับเร่งรีบไม่ได้ต้องชิวๆอ่ะ ต้องแบบนั่งดู Netflix นอนดู Netflix ด้วยแล้วทำไปด้วยเล่นในมือถือสบายนะครับแต่ถ้าไม่จริงจังเรานั่งกดนั่งเล่นนะโอ้ยไม่ทันใจครับบอกเลยเกมนี้ต้องค่อยๆเล่นเพลินๆผมชอบบรรยากาศภาพแล้วก็การพัฒนาตัวละครค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ตอนเนี้ยเจอแล้วมาแล้ว ใกล้แล้วครบแล้วโอเคครบแล้วไปนะครับอุ้ย กดผิดมาครับได้คราฟแล้ว นะฮะของที่เราไปหามาก็ครบถ้วน เราคราฟอะไรไปบ้างแล้วอาวุธ1ชิ้นนะครับ ไป อาวุธ1ชิ้น หมวกคิ ไม่แยกอาชีพไหม <laughs> หมวก1ชิ้นครับ ตังจะพอหรือเปล่าพอนะพอมันชิ้นละประมาณ100,000นี้ค่าหลบหลีก
ไปโอเค หมวกชุดไปแล้ว ต่อมา อาวุธถุงมือขอเป็น Attack Speed เรียบร้อย ต่อมานะครับ เป็นคีเลต โอเค เรียบร้อยต่อไปประดับ โอเคไฟเบอร์เรามีพร้อม ชิ้นนี้นะหลบหลีก ขอดูอ๋อไม่มีมีแค่2ชิ้น หลบหลีกหลบหลีก มาแล้วต่อไปแหวนนะครับ โอ้ไม้เรามีด้วยนี่ เราต้องเก็บไม้เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งอีก15ชิ้นนะครับโอเคทำไปก่อนชิ้นหนึ่ง Attack Speed โอเค ครบแล้วครบแล้ว ครับครับ มา อ้าว อ๋อผิดอันโอ้นะ แหวนโอเค Attack Speed มา เดี๋ยวเราไปตีบวกกันนะฮะ อย่างละ5ก่อนนะครับ ไป จริงอยากบวก6นะ ถ้าบวกแล้วมัน crit rate มันไม่ขึ้นด้วยหรอ นึกว่าพวก crit rate มันขึ้นด้วย ได้ crit rate กับ attack speed มาเดี๋ยวเราไปลองทดลอง damage กันนะครับ เกรด A ไหมเกรด A กับเกรดธรรมดามันต่างกันไงนะ ผมเลยอยากรู้ ไปครับ มันดีกว่าเนี่ย นี่ขนาดบวกเท่ากันนะครับเนี่ย stat มันดีกว่า อ๋อนี่ถ้าบวก6ผมจะได้ไอ้นี่อีก อย่างน้อยต้องบวก6นะ ชุด โอเค แหวน ต่างหูโอ้นี่ถุงมือ ไป อย่างรวดเร็วครับ ผ้าคลุม ไปแล้วแหวนต่างหูโอ้ อันนี้มันต้องบวกเท่าไหร่ บวก1เหรอ ต้องไล่บวกทีละ1ก่อน เดี๋ยวไม่พอ โอเค มาละ โหบวก2 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ บวก1ครบหมดแล้วนะ จริงๆไม่ต้องขึ้น2ก็ได้นะ เพราะว่าเราได้ stat แล้วโอ้ยแต่แหวนเนี่ยน่าขึ้นนะครับ คือตังหูไม่เท่าไหร่ มา ติด รุ่น <laughs> ไม่ติดทำไมคาเพิ่มนะครับ 74% ขึ้นอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้ขึ้นโอเคเรียบร้อยแล้วพอแล้ว พอแค่นี้ มาเดี๋ยวเราไป test damage กันนะครับว่า เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับว่าจะเพิ่มขึ้นเยอะแค่ไหนนะฮะในการที่เราไปฟาร์มของมาครึ่งชั่วโมง <laughs> นะฮะไป auto เดี๋ยวผมจะเปิด skill ประมาณนี้นะครับ โอเคไปครับ อันนี้เท่าเดิมอยู่นะ ตีธรรมดาประมาณ 70-80 นะฮะ 79 80 skill ประมาณ 150ผมไปดู skill นี้แล้วกันเอาเป็น skill เดี่ยวแล้วกันดู skill ดูพวก skill เดี่ยว โอ้ ปักปักปักโอ้ยติดคีโอ้คีแรงมาก โอ้นี่ดูไม่รู้เรื่องนะครับต้อง skill นี้โอเคอันนี้แทง150ประมาณ150แบบไม่ติดคี เนี่ยแทงธรรมดาประมาณ80 skill ประมาณ 150 147นะโอเคเราเปลี่ยนเซตกันดีกว่า มาที่เราทำมานะครับ แค่บวก5ก็เยอะกว่าแล้วอะ คือเกมนี้คือแบบ stat ATK 1แต้มก็คือแบบเห็นผลเยอะนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเกมนี้แบบว่า แบบช่วงแรกอย่างนี้มันยังช่วงต้นเกมด้วยอะ ไปครับใส่ทุกชิ้นเลยนะ
อุ้ย เดี๋ยว ตกใจนึกว่าใส่ได้วงเดียวนะครับ นะเรียบร้อยแล้วครบทุกชิ้นครับ โอ้โห จากเท่าไหร่นะ80เป็น107 110โอ้โหขึ้นมาเยอะมากครับ แล้วเท่กว่าเดิมด้วยดูชุด โอ้โหชุดม่วงนะครับ ว้าวอย่างเท่นะครับอ่ะเดี๋ยวใส่หมวกโชว์ด้วยเอา <laughs> นี่โอ้โห เป็นราชาสีม่วงแล้ว ต้องมีอาวุธแบบคู่กายปะ เอาชิ้นไหนดี แปรงสีฟันไม่ใช่ เอาชิ้นนี้แล้วกันนะ เป็นรูปลักษณ์เป็นรูปลักษณ์ อันไหนดีอ่ะ หรือว่า ไปยาสีฟัน แปรงเอาแปรงเอาตบด้วยแปรงนะแทงด้วยแปรง นะฮะ โอ้โหเพิ่มความแรงเดี๋ยวดิติดขี้บ่อยหรือเปล่า อย่างนะขี้ยังไม่ค่อยติดนะ โอ้โหนี่ไง เฮ้ยขี้150เหรอ อ๋อเมื่อกี้ขี้ตีธรรมดาไม่ใช่ขี้ skill โอ้โห skill จาก150เป็น207นะครับ โอ้ย เพิ่มไปอีก50อ่ะถือว่าเยอะมากนะครับ อุ้ยอุ้ยตีธรรมดาขี้นะ เอาเรื่องนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยว่า stat คีเพิ่มมาเท่าไหร่ จากทีแรกมีอยู่ประมาณ40กว่านะครับ30เอ้ยมีอยู่30 40นะฮะเอ้ยมีอยู่3มีอยู่4นะครับโอกาสติดคีตอนนี้ขึ้นมาประมาณ9อ่ะ อยากทำต่อเลยครับ มาเดี๋ยวรอบนี้ทำต่อโดยการซื้อไหมนะครับเพราะว่าถ้าบวก6เนี่ยมันจะดีมากนะครับดูแต่ละชิ้นนะครับถ้าบวก6จะเพิ่มนี่ความ แม่นยำอันนี้อาวุธไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ บวก6เพิ่ม ATC ความแม่นยำ ชุดล่ะ ชุดเพิ่ม MP Regen หมวกนะ HP ความจริงก็ไม่มีผลเรื่อง damage เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่อยากขึ้นที่สุดก็คือหมวก เราลองของดีกว่า ถ้า ต้องติด ไปครับ 50% ทำไม ไอ้แต้มเลยแต่บางทีก็เลยเอ้ยแต่เพื่อนโอ้ยความจริงนะมาตีรอบก่อนแล้วค่อยคราฟนะ เดี๋ยวเราซื้อครับ ตังหมด <laughs> งานเข้านะครับตังหมดโอเคชิ้นเดียวก็ได้ ไป โอ้เราจะมีตังอัพ <laughs> หรือเปล่า
โอ้ ตังค์จะไม่มีด้วย มาบวกหมวกก่อนนะครับ หมวก ตอนนี้เราทำได้อีก หมวก บวก ติด ติดเถอะ โอเค6แล้วครับ สบายใจละ <laughs> 6แล้วนะครับ ต่อมา อาวุธ เราจะขึ้นบวก6นะครับ เอาสายตีล่อครับ โอ้ย โอ้ยติดบวก6โอเคใช้6ก่อน <laughs> นะครับ บวก6แล้วนะครับต่อมาแหวน แหวนอยู่ไหนอะโอเค <laughs> อุ้ย เราจะขึ้น2ใช่ไหม ไปครับเรามีโอกาสกด3ได้1ครั้ง หมดละ <laughs> พอแตบแล้วครับ ตีบวกอะไรครับอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถ้าตีบวกได้ตอนนี้ก็จะเป็น มีด ตังหมดตัวแล้วนะเนี่ย มีดบวก6ไป ติดโอเคนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยว <laughs> ค่าตังมาค่าตังบวกเท่าไหร่ 1,000หรอ นี่กำลังตีอยู่หาตังจากไหนดี <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้1,000ละ <laughs> ใช้กดดาบอีกทีนึงครับมีดอีกทีนึง มาแล้ว หมดตัวนะหมดตัวรอบนี้หมดตัว ไปครับ มาเอาที่ใส่อยู่นี่แหละ 30 28% ครับ โอ้ย แตก เรายังดีครับยังมีสำรองใช้อยู่ <laughs> ประมาณนี้นะครับในการอัปเกรดตัวเดี๋ยวไปดู damage กันนะฮะ ตอนนี้ขึ้นเป็น114แล้วตีธรรมดา นะครับเมื่อกี้เพิ่มมาอีกประมาณ5นะ แทง210แต่เราได้ HP Regen มาด้วย MP Regen มาด้วยเป็น12เหรอ ขึ้นไหมเนี่ย ผมใส่ยังอ่ะใส่หมดแล้ว นะฮะ อันนี้การอัพตัวละครนะครับ เดี๋ยวต้องหาตังค์มาอัพอีก โอเคครับ อันนี้ทำอัพอุปกรณ์ไปแล้ว ก็ถือว่าขึ้นเยอะเลยนะครับแค่เปลี่ยนสีแล้วก็ยังไม่ได้บวกเยอะนะครับแค่เปลี่ยนแบบจากของฟรีมาเป็นแบบว่าของทำเองนะฮะ สำหรับสายฟรีก็ทำได้นะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมเนาะก็ยังไงเดี๋ยวจะมีคลิปมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ มันมากมันมากนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย